สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้ผมมาปล่อยควายตอนบ่าย 2 โมงกว่าครับ <laughs> พอดีว่าผมได้กลับบ้านกะทันหันครับ เฒ่าพ่อเพิ่นเข้าโรงพยาบาลครับ ก็เลยบ่มีผู้เอาควายพวกนี้ออกมาแต่เช้าครับ กะเดี๋ยวสาเหตุเกิดจากอีหยัง แล้วก็อาการเป็นจั่งใด เดี๋ยวผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่าตาเกตเป็นจั่งใด เกี่ยวกับควายพวกนี้แหละครับ ไปไปไป ไปลงน้ำไป ไปแม่เร็ว นี่ ไปลงหนองไป ฮอดหนองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยให้มันแม่มน้ำก่อนครับ ไปอยู่นั่นซะก่อนสูน่ะ โอ้ย เอานอนมานี่ เอา แม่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  เดี๋ยวเฮาสิปล่อยควายซุมนี้ไว้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งสาเหตุครับ ว่าเป็นหยังเฒ่าพ่อจั่งเข้าโรงพยาบาลครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง สาเหตุครับ ที่เฒ่าพ่อเข้าโรงพยาบาลครับผม พอดีว่าควายตัวนี้มันโซ่อยู่แล้วครับ ก็เลยแยกไว้อยู่นา บาดนี้เพิ่นก็เลยกะนอนอยู่พี้แหละครับ นอนเฝ้ามันบัดนี้ ตอนเช้าจั่งใดดูครับ พอดีว่าไปเฟือไปหยังมันเอาหยังให้มันกินบุครับ มันล้มทับบัดนี้ ถืกขา ขาหักครับพี่น้อง ตอนนี้ปศุสัตว์เพิ่นกะมาดูแลให้ครับพี่น้อง มาเบิ่งว่ามันเป็นหยังครับ ทั้ง อบต. แหน่ ทั้งผู้ใหญ่บ้านแหน่ครับ เพิ่นประสานทางปศุสัตว์ครับ เพิ่นมาเบิ่งให้ครับพี่น้อง ขามันแข็งนะครับนี่
เออ เพิ่นว่า ลางคนก็ว่าเป็นโรคขาแข็งเพิ่นว่า
โอ้
แต่ตามที่ปศุสัตว์เขามาดูเขาก็สงสัยว่า
เห็นไหม เขาเจาะ เขาเจาะระบายลมอยู่ท้อง มันด้านนู้น
ครับ
เป็นคอตีบหรืออะไรหรือเปล่า เป็นโรคเฉพาะของสัตว์สี่เท้า
โอ้ ครับผม
สัตว์เท้ามีกีบอะ
ครับผม
เป็นโรค
โอ้ นี่ก็ขึ้นไปเทื่อหนึ่งแล้วมันขึ้นบ่ได้
เอา เบิ่งครับพี่น้อง
สั้นลงเลย
อย่างที่ว่านั่นแหละครับ นี่แหละครับ สาเหตุที่เฮ็ดให้เฒ่าพ่อเข้าโรงพยาบาลครับพี่น้อง ไปสู้ไปปั๊มมันไว้จังใดดูครับ
ใส่กับใต้ต้นมะขามหวานนี่ก็ได้ตัว
ย่านมันล้มแฮงจังใดบุ บาดมันล้มมันก็ทับขาเจ้าของออกบ่ทันครับ ขาหักไปเข้าโรงพยาบาลซ้ำมาตะเกียดนะพี่น้องเอ้ย
เมตรกว่าๆ นี่ก็ได้อยู่ดอก เมตร 50 นี่ก็โอเค
<laughs> ตอนนี้กำลังเว้ากำลังจาจิจ้อยกันว่า <laughs> หาหม่องที่สิฝังแล้วครับพี่น้อง <laughs> หาหม่องที่สิฝังว่าสิขุดหลุมจังใดแล้วครับ <laughs> เพื่อว่ามันสิฟื้นครับพี่น้อง <laughs> ให้มันย่านครับพี่น้องว่า เป็นหม่องที่เพิ่นเจาะ ปศุสัตว์เพิ่นเจาะที่จะเอาลมออกจากช่องท้องครับพี่น้อง กะก่อนหน้านั้นก็มันมีอาการขาแข็งครับ ก็เอาปศุสัตว์เพิ่นมาฉีดยาเทื่อนึงแล้วล่ะครับ ก็แยกมันไว้อยู่นาพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ล้มลงครับ ยืนบ่ได้ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เจ้าของเจ็บ อันควายเจ็บบ่พอครับ เฒ่าพ่อเจ็บนำอีกครับพี่น้อง หม่องมันล้มทีแรกครับพี่น้อง ล้มตรงนี้แหละครับ บัดนี้เฒ่าพ่อก็ได้ย่างเข้าไปพู้น ย่างขาเจ็บเข้าไปบ้านผู้เดียวครับ ควายอยู่ตรงนี้ ย่างเข้าไปแล้วบัดนี้ ทั้งน้า อบต. ทั้งพี่ทั้งน้องเพิ่น ทั้งหลายๆ คนครับ พี้ครับ ลากขึ้นมาครับ ทางลาก ลากจนมาไว้พี้ครับพี่น้อง ลากมาไว้หม่องมันอยู่ปัจจุบันนี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็เอาปศุสัตว์เพิ่นมา เอามาให้น้ำเกลือครับ นะครับ น้ำเกลือ <laughs> กรวดน้ำมันสลายกันครับ ขามันสีจังซี่นะครับพี่น้อง เป็นแข็งๆ จังซี่ละ
แต่ว่าบ่เอาแพงละมา
นั่นแหละครับพี่น้อง สาเหตุที่ผมต้องกลับมาบ้านอย่างฉุกเฉินครับ <laughs> สาเหตุที่ตาเกตต้องได้เข้าโรงพยาบาลครับพี่น้อง เฒ่าพ่อต้องได้เข้าโรงพยาบาล ย้อนว่าเอาควายล้มทับขาครับ ขาหักพี่น้อง อันตอนมันสิล้มไปสู้ๆ มันไว้ครับ บ่เบิ่งกำลัง บ่เบิ่งแฮงเจ้าของ บาดมันล้มลง เอาขาออกบ่ทันครับ หักซ้ำ ได้ไปนอนโรงพยาบาลครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาควายเข้าเมือบ้านก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ ไปไปไปเร็ว นี่
บ่ได้ มันก็ด้วนเลยเนี่ย ด้วนไปทางหน้า
อัปเดตอาการพ่อใหญ่เกตครับพี่น้อง ตอนนี้หมอยังบ่ได้เฮ็ดหยังให้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องถ้าตรวจเลือดตรวจหยังจักหน่อยครับ เพราะว่ามีโรคประจำตัวครับพี่น้อง จะวางยาสลบอีหยังบ่ได้ครับ เพราะว่าต้องผ่าตัดพี่น้อง ต้องผ่าตัดใส่น็อตครับ <laughs> ตอนนี้เข้าเฝือกอ่อนไว้ก่อนครับ ถ้าตรวจเลือดตรวจหยังก่อน เจ็บบ่พ่อ บ่เจ็บติ
บ่เจ็บ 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 ธรรมดา แค่คัดๆ หน่อยนี่ บ่เจ็บส่ำเขาอันลอกอันนี้พอเลย
<laughs>
ลอกอันนี้พอนี่เจ็บกว่า
ปีนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หลายอย่างหลายอย่างครับ <laughs> ในขวบปีนี้ ทั้งแขนไข่
บ่
อันนี้ก็ขาหักพี่น้อง
เฮารอบปีก่อน
เดี๋ยวถ้าวันอังคารครับ วันอังคารเบิ่งว่าเปลี่ยนผลสิเป็นจั่งใด สิได้ผ่าตัดบ่ครับพี่น้อง
ผ่าทาง
ผ่าตรวจเลือดตรวจหยังกับโรคเก่าก่อนครับ
โรคเก่า ก็ตรวจบางอย่างก็บ่พบ ไปตรวจพบเดือนมกรา เพิ่นจะตรวจอีก
อัปเดตส่ำนี้ครับพี่น้อง
เพิ่นว่าย้านมันบ่ฟื้น
<laughs>